โอเคครับ ก็พบกับ survivalcraft นะครับ ในวันต่อๆไปนะ เล่นมาหลายวันแล้วครับ โอเค วันนี้ก็จะเอ่อทำไอ้นั่นให้ดูนะครับ อะไรนะ เออ ทองแดงครับ ทองแดง <laughs> แร่ทองแดง เราจะเอาไปทำทองแดงนะ copper เนาะ ใส่ถ่านก่อนนะครับ อืม เอาแร่นะ แร่จะเป็นสีฟ้าๆนะครับ แร่สีฟ้าๆ โอเค เอาใส่ไปหมดเลยนะ นะครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นสีแบบสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะครับ อ่า เรียกว่าแร่ทองแดงครับ โอเค ดูซิว่าตู้เรามีอะไรบ้าง อืม ช่วงนี้ก็เผาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำพวก เอ่อ เดี๋ยวเราจะทำพวก เอ่อ มีด พวกขวานอะไรพวกนี้นะครับ อืม โอเค ทำสติ๊กก่อน ทำสติ๊กก่อน เอามา มาแปรรูปก่อน แปรรูป โอเคนะครับ ได้สติ๊กมาแล้ว โอเค น่าจะพอ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะ จะทำขวานนะครับ อืม ขวานทองแดงใช่ไหม มันจะคมมากเลยนะครับ แล้วก็ทนด้วย อ่า ต่อไป โอ้ ได้แล้ว รู้สึกว่า รู้สึกว่าเผาได้แค่ สิบเอ็ด นะฮะ สิบเอ็ด ก้อน โอเค โอ้โห เสียงฟ้า โอเค อันนี้คือมีดนะครับ ทำมีดแล้วนะครับ ต่อไปจะทำหอกแล้วกันนะ หอกทองแดง ได้มีดทองแดงไปแล้ว หอกทองแดงนะ โอเค ได้แล้วครับ อืม เพียงพอใช้ในการล่าสัตว์นะครับ เดี๋ยวจะไป หาอะไรกินข้างนอกสักหน่อยนะ ไปล่าเนื้อหน่อยนะ แล้วก็จะไปล่าหมาป่า <laughs> ล่าทำไมเลยครับ ก็ล่าเอาหนังมันมา ทำเป็นอานม้านั่นเองนะครับ อืม โอ้โหฝนตก เฮ้ย เตรียมมีดก่อนเตรียมมีดก่อน เจออะไรขึ้นมาฟันทันที ตัวนี้ไหมตัวมินิไหมตัวนี้ไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมตัวนี้ไหม ไม่เอาไว้ มันไปหาฝูงมาแล้ว ตัวเดียวสู้ไหวนะถ้าเป็นฝูงยากหน่อย โอเคฝนก็ตกหนักเหลือเกินจะหยุดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เจอเจอวัวพ่อวัวโอ้โห นี่ตัวนี้ถ้าได้กินนะอิ่มไปหลายวันอุ้ย นี่เด้ มามาเข้ามาไอ้วัวบ้าเข้ามา มึง อีกทีนึงมา มามามานี่เออ รู้ว่ามึงบาดเจ็บหนักแล้ว <laughs> มึงจะหนีไปไหนกูจะฆ่ามึงให้ตายนี่ไงโอ้โห สุดยอดอ่ะ โอ้ โอเคเฮ้ย หมาป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมากินเนื้อเราหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย หืม อ๋อเนื้อมีแล้วครับสี่ชิ้นโอ้สุดยอดนะ สี่ชิ้นเลยอ่ะโอ้ เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยตัวนี้มาตัวเดียวเว้ย ล่าหมาป่าเอาหนังเลย มาตัวเดียวเหรอถลกซะเลย <laughs> ยังไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอหนังก่อน เฮ้ยหนังออกมาสิเนอออกมาแล้ว เฮ้ยได้หนังแล้วหนึ่งผืน เฮ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัว เอาอีกเอาอีกรู้สึกว่าสี่หรือห้าตัวหรือเปล่า โอเค ตัวนี้ตัวนี้เอาไหมโอ้โห เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้ายกันนะครับ อ่า โอ้โห โอ้ เหมือนจะพื้นที่เต็มเนาะอืม ฮึบอืม ก่อนนะก่อนนะ ไอ้ไอ้ไอ้หมา ขอเข้าไปก่อนนะเว้ย เอาของไปเก็บในตู้เซฟกูก่อน <laughs> นะครับก็ เอาของไปเก็บก่อน นี่ไงตู้เซฟเราโอ้โห ตู้ก็เกือบเต็มเดี๋ยวต้องสร้างตู้ใหม่แล้วล่ะ เอาอะไรเก็บดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> จะเอามาทำไมเยอะแยะนะหินเนี่ย ก็งงเหมือนกัน <laughs> เก็บหินครับ เอาอะไรอีกอ่ะทองแดงโอเค พอไหมพอไป ลุยต่อ ไป อืม มามามา มาเลย มา ตัวเดียวใช่ไหมตัวเดียวใช่ไหม ตัวเดียวใช่ไหม อืม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปหาฝูงมาแล้วเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหม ขอมีดก่อนมา มาเลย มาสิเออมามาดิมาดิมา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 อู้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  มามาโอ้โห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 มันมาเป็นฝูงแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย กูหนีก่อนละ <laughs> หนีก่อนแล้วเว้ย ไม่ไหว ไอ้ตัวเดียวสู้ไหวหลายตัวถอยก่อน ยังไม่อยากตาย เอ้ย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  เอ้ยขอไปตั้งหลักก่อนแน่จริงมึงตามมา เออมาเลยมาเลยตัวเดียวมาเลยมานี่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 อีกทีนึงอีกทีนึงอืม นี่ได้หนังไหมได้หนังไหม นะ โอเค อ้าวได้ตัวที่สองละ ไป ตัวไหนต่อดีอะ ช่วยเล็งหน่อยสิ นี่ ตัวไหนที่มันชอบเดินเปลี่ยวๆตัวเดียว มีไหม ดูก่อนดูก่อนอุ๊ยอะไรวะ อ๋อหิว <laughs> หิวครับ โอ้ยไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่างน้อยก็มีเนื้อวัวละเดี๋ยวไปย่างกินก่อน <laughs> พ่อวัวซะด้วยเฮ้อตัวนี้แหละอืม มา นี่นี่จะหนีไปไหนลงน้ำเหรอ นี่แน่อ๋อในน้ำกูเอาได้ไม่ต้องกลัว <laughs> มาลอยมา หนังจงลอยมาโอเคอ้าวสามละสามละอืม เฮ้ยอีกาอีกาไม่เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเอาอีกตัวหนึ่งเนาะ ไป อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตัวนี้ไม่เอาอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตัวไหนอยู่ตัวเดียวตัวเดียวโดดโดด อ่าตัวเองดีกว่าเองดีกว่านี่ สู้เหรอสู้เหรอ เออนี่อืม ตัวเดียวโดดโดด เรียบร้อยแล้วมึงอะ หนังออกมาเออนี่ไง ได้สี่ตัวแล้วโอเคมีอีกไหมมีอีกไหม ใกล้มืดแล้วอะกลับก่อนกลับก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำอานม้ากันนะครับ นะโดยใช้หนังหมา <laughs> โดยใช้หนังหมานะครับ โอเค ไปไป อ่ะ ปิดประตู ไอ้ อันดับแรกขอเออ ขอย่างเนื้อวัวกินก่อนเนาะหิวตาลายแล้วตอนนี้ตาลายจริงๆเอาสี่สี่ก้อนเลย เผาทีเดียวครับ โอเค โอ้โห หิวอ่ะ ช่วงนี้ขอ ดูก่อนนะครับ เราจะทำ อานม้ากันนะครับอืมทำไงวะ เฮ้ยทำไงอะ เฮ้ยอ้าวเฮ้ย มันต้องตรงกลางอีกอันนึงห้าตัวนี่วะเอ้ยนับผิดนะเอ้ยเฮ้ยขาดอีกตัวหูมืดแล้วอะ เฮ้ยเอาไงดีอะ จะเอาพรุ่งนี้ไหมไม่เอา คืนนี้แหละ อืม เสี่ยงเสี่ยง เออเออเออ โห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 เออมา มาตามมา ตามมาตามมา อุ้ยโอ้โห โอ้ยมันสองตัวเอ้ยโอ้โหตกน้ำครับโอ้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวว่ายน้ำก่อนโอ้ยหนาวหนาวว่ายน้ำก่อน มา นี่นี่ เสร็จครับโอ้โห โอ้โหมืดแล้วอะเฮ้ย โอ้โหหนาวด้วย อ่ะได้ละได้ละ ครบแล้วอ้าว โอเคครบแล้วไปเร็ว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  หนาวแล้วหนาวแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วอุ้ยหนาวอะหนาวสั่นนะ เฮ้ย อุ้ยลืมปิดประตู <laughs> ดีนะไม่มีใครเข้ามาเอ้า เอ้ย รีบทำก่อน เอ้ยนี่ไงแล้วเอาสติ๊กหัวท้าย อืมบนล่างเนี่ยอืม นี่ได้แล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม ได้แล้วได้แล้ว <laughs> โอเคอู้ กำลังตาลายเลยอะ ขอสักชิ้นหนึ่งนะ ก่อนนอนคืนนี้ โอ้โหสุดยอดอร่อยมาก เนื้อวัวนี่มัน กินแล้วอิ่มจริงๆเนาะโอเควันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ตามหาม้ากันดีกว่าเนาะ <laughs> ได้อานม้าแล้วล่ะโอ้ โอเครับก่อนวันนี้ สบายใจมากอิ่มแล้วได้อานม้าด้วย